เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ จะได้รับเงินบำนาญจากประกันสังคมต่อเดือนเท่าไหร่ เดี๋ยวคลิปนี้มาคำนวณให้ดูครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้ายนะครับ มาจากฐานเงินสมทบ หกสิบ เดือนก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เมื่อความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลงนะครับ เราก็จะนับย้อนกลับไปว่า หกสิบ งวดที่เราเคยส่งมานะครับหกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยมันเท่าไหร่ โดยการเอา หกสิบ เดือนสุดท้ายมาบวกกันแล้วหารด้วย หกสิบ นะครับ เท่ากับ หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ยนั่นเอง ในคลิปวิดีโอนี้จะเป็นตัวอย่างเงิน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เดี๋ยวไปดูกันว่าคำนวณกันอย่างไร เงินกรณีชราภาพนะครับ เริ่มมีการเก็บเงินสมสมทบจริงๆจังๆเนี่ยนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปก่อนหน้านั้นสำนักงานประกันสังคมไม่ได้มีการเรียกเก็บในส่วนของเงินกรณีชราภาพแต่อย่างใด ดังนั้นการได้รับสิทธิ์หรือการนับนะครับ งวดของการส่งเงินสมทบนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไป ไม่ได้นับว่าคุณส่งประกันสังคมเท่าไหร่นะ ให้นับว่าเริ่มนะครับ มีการส่งเงินสมทบประมาณเท่าไหร่ก็นับจากช่วงเวลานั้นนะครับ เพราะบางคนเนี่ยส่งมาตั้งแต่มีการจัดตั้งประกันสังคมเลยนะครับ ส่งมา สามสิบสี่สิบ ปี แต่แท้จริงแล้วนะครับ ประกันสังคมมีการเก็บเงินสมทบจริงๆจังๆ คือ ยี่สิบสี่ ปีประมาณนี้นะครับ เงินบำนาญชราภาพนะครับ เมื่อเราจ่ายเงินสมทบครบ หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน เราจะได้เป็นบำนาญชราภาพ โดยได้รับร้อยละยี่สิบ ของค่าเฉลี่ย หกสิบ เดือนสุดท้าย ที่ใช้เป็นฐานในการคำนวณเงินสมทบก่อนความเป็นผู้ประกันตนสิ้นสุดลง จ่ายมากกว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือน ปรับเพิ่มอัตราเงินบำนาญชราภาพขึ้นอีกร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อระยะเวลาการจ่ายเงินสมทบครบทุก สิบสอง เดือนนั่นเองนะครับ จ่ายมากก็ยิ่งได้รับบำนาญที่มากขึ้น เงินสมทบประกันสังคมนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างที่หนึ่ง เงินสมทบประกันสังคม ส่งมา สามสิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท วิธีการคิดคำนวณนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบห้า ลบ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบ ปีส่วนที่เกินมานะครับสูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ยี่สิบ เท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะได้เพิ่มอยู่แล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมที่เราต้องควรได้อยู่แล้วนะครับ บวก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้เพิ่มเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ หกพันสามร้อยหกสิบห้า บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา สามสิบ ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ สามสิบ ลบ สิบห้า เท่ากับ สิบห้า ปีส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบห้า เท่ากับ ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิมบวก ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สี่สิบสองจุดห้ เปอร์เซ็นต์ สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท เท่ากับ ห้าพันสี่ร้อยสิบ บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต เงินสมทบประกันสังคมนะ ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้นะครับ ยี่สิบห้า ปี ลบ สิบห้า ปี เท่ากับ สิบ ปี ส่วนที่เกินมา ส่วนที่เกินมาไม่หายไปไหน มานำนำมาคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สี่พันสี่ร้อยห้าสิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ส่งเงินสมทบประกันสังคมมา ยี่สิบ ปี จำนวน หกสิบ เดือนสุดท้ายเฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ส่วนเกินจาก หนึ่งร้อยแปดสิบ เดือนคิดดังนี้ ยี่สิบ ปี ลบ สิบห้า เท่ากับ ห้า ปีส่วนที่เกินมา สูตรคำนวณ หนึ่งจุดห้า คูณ ห้า เท่ากับ เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เดิม บวก เจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ที่ได้เพิ่มเป็น ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ เท่ากับ สามพันห้าร้อยหนึ่ง บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิต ตัวอย่างสุดท้ายนะครับ ส่งเงินประกันสังคมมา สิบห้า ปี จำนวน หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาทนะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ก็เป็น สองพันห้าร้อยสี่สิบหก บาท เป็นเงินบำนาญที่จะให้คุณตลอดชีวิตนั่นเองนะครับ นี่คือตารางนะครับ เงินสมทบ หกสิบ เดือนสุดท้าย เฉลี่ย หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสามสิบ บาท ถ้าส่งประกันสังคมด้วยจำนวนปีนะครับ ดังต่อไปนี้ก็จะได้รับเงินบำนาญนะครับ ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ โดยฐาน โดยเงินสมทบนะครับ เงินสมทบที่ส่งเงินสมทบชราภาพนะครับ เริ่มมีการนับนะครับ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองห้าสี่หนึ่ง เป็นต้นไปนะครับ เพราะนั้นดูช่วงเวลานับด้วยนะ
ก่อนจากกันนะครับ ขอแชร์ความรู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยเพื่อเตือนภัยทุกท่านกันก่อนนะครับ Mobile Banking ใช้อย่างไรให้ปลอดภัยนะครับ หนึ่ง ต้องดาวน์โหลดแอปพลิเคชันจากแหล่งที่น่าเชื่อถือ เช่นแอป Apple Store นะครับ Google Play Store นะครับ และหมั่นอัปเดตระบบปฏิบัติการ และแอป Mobile Banking ให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ แล้วก็ สอง ไม่ดัดแปลงระบบปฏิบัติการมือถือเด็ดขาด หรือไม่ว่าจะเป็น Jailbreak นะครับ รูต่างๆนะครับ แล้วก็ สาม ออกจากระบบทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งานอย่าปล่อยค้างเอาไว้นะครับ สาม นะครับ ไม่คลิกลิงก์จาก เอส เอ็ม เอส ที่ต้องสงสัยนะที่ส่งมา เพราะอาจจะเป็นมิจฉาชีพนะครับ ส่งมาหลอกล่อ แล้วก็อ้างตัวเองว่าเป็นธนาคาร อย่างนู้นอย่างนี้ห้ามเด็ดขาดนะครับ สี่ นะครับ เอ่อ ห้า นะครับทำรายการธุรกรรมด้วยตนเองนะครับ ไม่ส่งมือถือหรือให้ข้อมูลสำคัญแก่คนไม่น่าไว้วางใจนะครับ ให้ช่วยทำรายการให้ เพราะนั้นต้องระมัดระวัง ถ้าต้องการจะให้ใครทำรายการให้ต้องเป็นญาติจริงๆนะครับ คนที่เราสนิทมากจริงๆนะครับ หก นะครับ ไม่ใช้ Wi-Fi สาธารณะทำธุรกรรมทางการเงินเด็ดขาด เพราะอาจจะเป็นพวกที่คอยดักจับข้อมูลนะครับ เจ็ด นะครับ ตั้งรหัสผ่านให้เดายากนะครับ และเปลี่ยนรหัสผ่านเป็นระยะเช่นทุกๆสามเดือนนะครับ และใครนะที่มีผู้ใหญ่ผู้สูงอายุภายในบ้านก็สามารถที่จะใช้โมบายแบงกิ้งได้ถูกต้องและปลอดภัยต้องให้คำแนะนำกับผู้สูงอายุด้วยนะ บัญชีม้าซิมม้าเปิดขายให้เช่าให้ยืมโฆษณาโทษหนักมาก เพราะนั้นระมัดระวังเลยนะครับ ใครที่ไปให้คนอื่นเช่านะครับ หรือให้คนอื่นยืม บัญชีออมทรัพย์ในการรับโอนเงินนะ เขาอาจจะเอาไปทำไม่ดีไม่ร้าย แล้วก็ไปทำไม่ดีนะทำให้มีปัญหาในภายหลัง เพราะนั้นระมัดระวังนะ โดยเปิดขายให้เช่าให้ยืมจำคุก สาม ปี หรือปรับ สามแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ เป็นธุระจัดหาโฆษณานะครับ เพื่อให้มีการซื้อการขายให้เช่าให้ยืมนะครับ จำคุก สองถึงห้า ปี หรือปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ข้อมูลส่วนตัวไม่ชัวร์อย่าให้ใครเด็ดขาด เพราะอาจจะถูกนำไปใช้ทำในเรื่องผิดกฎหมายได้นะครับ เพราะนั้นให้ข้อมูลเท่าที่จำเป็นหากรู้ตัวตนชัดเจนว่าใครขอเช่น ข้อมูลบัตรประจำตัวประชาชน วันเดือนปีเกิด เลขบัญชีธนาคาร ข้อมูลบัตรเครดิตนะครับ บัตรเดบิตต่างๆ เพราะนั้นต้องระมัดระวังด้วยนะครับ แล้วก็ห้ามให้เด็ดขาดไม่ว่าจะเป็นกรณีใดๆ เช่นรหัสผ่านอันนี้ไม่ควรให้ โอ ที พี ไม่ควรให้ รหัส เอ ที เอ็ม ห้ามให้เด็ดขาดนะครับใครสงสัยใดๆก็สามารถที่จะติดต่อธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับ เพื่อสอบถามรายละเอียดได้นะครับ ผ่าน หนึ่งสองหนึ่งสาม